ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจี บทที่ 1344 อสูรยมโลกพิทักษ์เกาะ วิธีการบำเพ็ญเพียรของผู้แซ่หลิวนั้นค่อนข้างพิเศษ หากมีน้ำจากแม่น้ำยมโลกนี้คอยช่วยเหลือ ก็สามารถบรรลุผลลัพธ์2เท่าได้โดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียวแล้ว ดังนั้นข้าจึงเก็บมันมาบางส่วนเพื่อไว้ใช้ในยามจำเป็น ถึงอย่างไรก็ยากที่จะเสาะหาน้ำนี้ได้ในแผ่นดินหมื่นปีศาจหลิวหมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย และโบกมือเก็บไข่มุกบรรพตธาราทั้ง12ลูกเข้าไป เจ้าเชียนอิงพยักหน้าอย่างครุ่นคิดและไม่ได้เอ่ยอันใดออกมา เมื่อมาถึงที่นี่ เบื้องหน้าดูเหมือนจะไม่มีทางเดินในถ้ำแล้ว พวกผู้เฒ่ากาเหว่าน่าจะเดินไปตามแม่น้ำสายนี้หลิวหมิงกล่าวขณะมองดูแม่น้ำยมโลกที่เบื้องหน้า ทำเลที่ตั้งของแม่น้ำยมโลกสายนี้ เป็นทางเดินใต้ดินอันกว้างใหญ่อย่างยิ่งซึ่งทอดยาวไปไกลแห่งหนึ่ง ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ในระยะทางหลายลี้เบื้องหน้าดูเหมือนจะสงบเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวอันใดเกิดขึ้นเลย เจ้าเชียนอิงเงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงเอ่ยขึ้นพร้อมกับขมวดคิ้วเล็กน้อย ดูเหมือนระยะทางจากที่นี่ถึงจุดหมายปลายทางน่าจะอยู่ไม่ไกลแล้ว เส้นทางที่เหลือพวกเราควรระมัดระวังให้มากที่สุดสักหน่อยแล้วหลิวหมิงกล่าวพร้อมกับกวาดตาสำรวจไปทั่วบริเวณชั่วครู่หนึ่ง ในเวลาต่อมา คนทั้งสองก็เดินมุ่งหน้าต่อไปตามแม่น้ำยมโลกสายนี้ เนื่องจากต้องระมัดระวังไปตลอดทางจึงเดินไปได้อย่างเชื่องช้า ในเวลานี้ลมหยินกร่อนกระดูกที่พัดมาจากแม่น้ำยมโลกที่อยู่ข้างหน้านั้น ได้ทวีความรุนแรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เมื่อผสมกับไอเย็นของน้ำจากแม่น้ำยมโลก ก็แทบจะแช่แข็งไขสันหลังของผู้คนให้กลายเป็นน้ำแข็งแล้วหลิวหมิงที่ฝึกฝนเคล็ดวิชากระดูกดำมาแต่เดิม และยังเคยอาศัยอยู่แถวแม่น้ำยมโลกที่แดนเก้ายมโลกมาหลายปี แน่นอนว่าย่อมไม่ได้รู้สึกอันใดกับลมหยินระดับนี้แม้แต่น้อย แม้เจ้าเชียนอิงจะมีเกราะวิเศษคุ้มครองกาย แต่นางก็เริ่มรู้สึกทนไม่ไหวขึ้นมาเล็กน้อยแล้ว จึงมีใบหน้าสีเขียวเล็กน้อย และร่างกายก็เริ่มสั่นเทาขึ้นมาแล้ว ทว่าสตรีนางนี้ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว นางถ่ายเทพลังเวทเข้าไปในเกราะอ่อนสีแดงอ่อนบนร่างอย่างสุดกำลังด้วยใบหน้าเคร่งเครียด และเดินตามหลังหลิวหมิงไปโดยไม่ปริปากอันใด แม้กระนั้นเป็นเพราะใช้พลังเวทมากเกินไป ใบหน้าของเจ้าเชียนอิงจึงแดงก่ำและหอบหายใจแรงคล้ายกับคนหายใจไม่ออกหลิวหมิงที่เดินอยู่ข้างหน้าคล้ายกับรับรู้ถึงความผิดปกติที่ด้านหลัง จึงยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาตามจิตสำนึกโดยไม่ได้หันศีรษะกลับไป ปราณดำผืนใหญ่แผ่พุ่งออกมาจากฝ่ามือของหลิ่วหมิง และควบแน่นอย่างรวดเร็ว กลายเป็นโล่คุ้มกันทรงกลมโอบล้อมอยู่รอบตัวเจ้าเชียนอิง เมื่อลมหยินพุ่งเข้ามากระทบโล่ ก็ถูกปราณดำบนผิวโล่สกัดกั้นไว้อยู่ด้านนอก ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงตัวของเจ้าเชียนอิงได้แม้แต่น้อย ด้วยวิธีนี้ แม้ว่าลมหยินยังคงกรรโชกแรงเช่นเดิม แต่เจ้าเชียนอิงก็สามารถฝืนทนได้ในที่สุด หลังจากหลิ่วหมิงกระทำเรื่องเหล่านี้แล้ว ก็ค่อยๆเดินต่อไปอย่างเงียบๆโดยไม่ได้เอ่ยอันใดออกมา ใบหน้าของเจ้าเชียนอิงผ่อนคลายลงเล็กน้อย พลางมองดูแผ่นหลังของหลิ่วหมิงด้วยแววตาค่อนข้างซับซ้อน โดยไม่ได้เอ่ยอันใดออกมาเช่นกัน บางทีอาจเป็นเพราะปราณหยินของที่นี่หนาแน่นเข้มข้น จึงทำให้ซากศพของอสูรยมโลกค่อยๆเพิ่มจำนวนมากขึ้น ในจำนวนนี้ยังมีอสูรยมโลกระดับสูงในระดับดาราพยากรณ์รวมอยู่ด้วย เมื่อพิจารณาจากร่องรอยในที่เกิดเหตุ เห็นได้ชัดว่าเมื่อไม่นานมานี้มีการต่อสู้อันดุเดือดเกิดขึ้น หลังจากเดินต่อไปอีกประมาณหนึ่งเคอ เบื้องหน้าก็ได้ยินเสียงระเบิดดังกึกก้องสะท้อนออกมา หลิ่วหมิงและเจ้าเชียนอิงสบตากันคราหนึ่ง และเร่งฝีเท้าไปทันที ไม่นานนักเบื้องหน้าของคนทั้งสองก็สว่างขึ้น พวกหลิ่วหมิงทั้งสองมองเห็นปลายทางของถ้ำซึ่งเชื่อมต่อกับพื้นที่โล่งกว้างแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปได้อย่างเลือนราง แต่เท่าที่สายตาของคนทั้งสองสามารถมองเห็นได้ ก็เห็นเพียงน้ำสีดำสนิทของแม่น้ำยมโลกเท่านั้น น้ำในแม่น้ำปั่นป่วนพลุ่งพล่าน ปราณหยินมากมายแผ่พุ่งออกมา และม้วนตลบเข้าไปในถ้ำอยู่ตลอดเวลา ทำให้ผนังศิลาที่อยู่รอบทางออกที่ปลายถ้ำปกคลุมไปด้วยผลึกน้ำแข็งสีดำหนาทึบชั้นหนึ่ง เสียงระเบิดกึกก้องที่ได้ยินก่อนหน้านี้ก็ดังมาจากที่นี่เอง และในเวลานี้เสียงเหล่านั้นก็ได้ไปถึงระดับชวนให้ใจสั่นสะท้านแล้ว หลิ่วหมิงมีสีหน้าเปลี่ยนไป พลันตบหน้าอกตนเองคราหนึ่ง ภายใต้ประกายแสงสีเขียวที่สว่างวาบขึ้น ก็ได้อำพรางร่างและกลิ่นอายของหลิ่วหมิงและเจ้าเชียนอิงไว้ด้วยกัน หลังจากเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วไม่กี่ครั้ง คนทั้งสองก็มาหลบซ่อนตัวอยู่ด้านหลังศิลายักษ์ก้อนหนึ่งตรงปากถ้ำอย่างไร้ซุ้มเสียง เมื่อมองผ่านก้อนศิลาออกไปจึงมองเห็นสถานการณ์เบื้องหน้าได้อย่างชัดเจน พื้นที่โล่งแห่งนี้มีความกว้างหลายพันจ้าง คล้ายกับเป็นโลกใต้ดินอันมืดมนน่าพรั่นพรึงแห่งหนึ่ง นอกจากเกาะน้อยทรงกลมขนาดประมาณ 1,000 จ้างที่อยู่ตรงกลางแล้ว พื้นที่รอบเกาะล้วนเต็มไปด้วยน้ำจากแม่น้ำยมโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล ในขณะนี้เกาะน้อยทรงกลมทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยม่านแสงสีดำเรื่อเรืองชั้นหนึ่ง ปราณหยินบนพื้นผิวของม่านแสงลอยอวนขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา กลางอากาศด้านนอกเกาะน้อย เกาเหอเหยียนและผู้เฒ่าเกาเหว่ากำลังยืนเอามือไพล่หลัง ขณะที่มนุษย์ปีศาจอีก6คนที่เหลือโอบล้อมเกาะน้อยไว้ตรงกลาง คนทั้ง6กำลังโบกมือร่ายเวทเพื่อควบคุมสมบัติเวทออกมาอย่างต่อเนื่อง ประกายแสงหลากสีสันเปล่งแสงสว่างวูบ ปราณปีศาจแผ่กระจายออกมา รัศมีสีสันต่างๆผสมกับเสียงระเบิดหวีดแหลมดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่พุ่งโจมตีใส่เกาะน้อยตรงกลาง ทำให้ม่านแสงคุ้มกันสั่นไหวอย่างรุนแรงอยู่ตลอดเวลา เห็นได้ชัดว่าใกล้จะพังทลายแล้ว ประกายแสงสีดำสว่างวาบขึ้นในดวงตาของหลิ่วหมิง ขณะที่มองผ่านม่านแสงสีดำไปยังเกาะน้อย จึงเห็นว่าตรงกลางเกาะน้อยมีแท่นบูชาทรงกระบอกแท่นหนึ่ง วงเวทรูปหกเหลี่ยมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 7-8 จ้างวงหนึ่งลอยอยู่เหนือแท่นบูชานั้น โดยมีประกายแสงสีเขียวเรืองแสงอย่างริบหรี่และกำลังโคจรอยู่อย่างเชื่องช้า บนวงเวทมีซากศพแห้งเหี่ยวสวมเสื้อผ้าสีดำนั่งขัดสมาธิอยู่ร่างหนึ่ง มีกระเป๋าหนังสีน้ำตาลใบหนึ่งห้อยอยู่ที่เอว ส่วนศีรษะได้หายไปแต่แรกแล้วโดยไม่ทราบสาเหตุ ผิวกายที่เปิดเผยออกมาก็แห้งเหี่ยว ราวกับถูกสูบโลหิตและเนื้อหนังออกไปจนหมดสิ้นก็ไม่ปาน ทั่วทั้งร่างถูกโอบล้อมไปด้วยปราณหยินสีดำ เห็นได้ชัดว่าเป้าหมายของคนเหล่านี้ก็คือศพนี้แล้ว แต่เหตุผลที่คนทั้งหมดยังไม่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งบัดนี้ ประการหนึ่งเป็นเพราะเกาเหอเหยียนและผู้เฒ่าเกาเหว่ายังไม่ได้ลงมือ อีกประการหนึ่งก็เป็นเพราะที่ด้านหน้าแท่นบูชา ยังมีอสูรยมโลกพิทักษ์เกาะที่มีระดับการบำเพ็ญเพียรไม่อ่อนแอ3ตัว คอยถ่ายเทพลังเวทเข้าไปในม่านแสงคุ้มกันของเกาะอย่างต่อเนื่อง ทำให้แม้ม่านแสงทั้งหมดสั่นไหวสะเทือนอยู่ตลอดเวลา แต่ยังคงฝืนต้านทานเอาไว้ได้ในที่สุด อสูรยมโลกผู้พิทักษ์ทั้ง3ตัวนี้ แต่ละตัวล้วนแผ่กลิ่นอายอันทรงพลังระดับดาราพยากรณ์ออกมา อสูรที่เป็นผู้นำคือหมาป่าอเวจีสามเสียนที่มีขนาดประมาณ 20-30 จ้างตัวหนึ่ง ซึ่งทั่วร่างเป็นสีดำสนิท และมีปราณหยินหมุนวนอยู่รอบตัวมัน ในขณะนี้ดวงตาสีแดงโลหิตทั้ง6ข้างของหมาป่าอเวจีกำลังจับจ้องมนุษย์ปีศาจที่อยู่กลางอากาศด้วยแววตาดุจพยัคฆ์จ้องตะครุบเหยื่อ และอ้าปากพ่นสายหมอกสีดำผืนใหญ่ผสานเข้ากับม่านแสงคุ้มกันรอบเกาะอย่างต่อเนื่อง เมื่อดูจากกลิ่นอายที่แผ่ออกมาจากร่างของหมาป่าอเวจีตัวนี้แล้ว การบำเพ็ญเพียรของมันได้บรรลุถึงระดับดาราพยากรณ์ขั้นสูงสุดแล้ว ดูเหมือนว่าถ้าหากตัวมันไม่ได้อยู่ในห้วงเหวปีศาจ ระดับการบำเพ็ญเพียรของมันน่าจะไม่ถูกจำกัดไว้เพียงเท่านี้ ด้านซ้ายมือของหมาป่าอเวจีเป็นจระเข้ยักษ์ที่มีขนาดประมาณ 70-80 จ้างตัวหนึ่งนอนหมอบอยู่ มีปีกเนื้อหนา2คู่อยู่บนหลัง ทั่วร่างตั้งแต่ศีรษะจรดปลายหางปกคลุมไปด้วยแผ่นเกล็ดสีดำขนาดเท่าห้องใต้หลังคา ปากใหญ่ยาว20กว่าจ้างอ้ากว้าง เมื่ออ้าปากและหุบปากก็เผยให้เห็นฟันซี่แหลมคมขนาดใหญ่เท่าภูเขาย่อมๆอยู่เต็มปาก มันกำลังพ่นหมอกหยินออกมาเป็นระลอกอยู่ตลอดเวลา เพื่อรักษาวงเวทคุ้มกันเกาะเอาไว้ด้วยเช่นกัน แต่เมื่อสายตาของหลิ่วหมิงมองไปที่อสูรยมโลกตัวสุดท้ายพลันตกตะลึงในใจ นี่คือศีรษะที่ถูกตัดขาดของบุรุษที่มีผมสีเขียวเต็มศีรษะตนหนึ่ง ดวงตาของมันเต็มไปด้วยแววอำมหิตดุร้าย กลิ่นอายบนร่างนั้นหลิ่วหมิงรู้สึกคุ้นเคยอย่างมาก ถ้าไม่ใช่เฟยเอ๋อแล้วยังเป็นผู้ใดได้อีก คิดไม่ถึงว่าหลังจากแยกจากกันในแดนเก้ายมโลกเมื่อครั้งนั้นแล้ว กลับได้พบกันอีกครั้งในแดนลับห้วงเหวปีศาจแห่งนี้ นอกจากนี้ระดับการบำเพ็ญเพียรของเฟยเอ๋อถึงกับบรรลุระดับดาราพยากรณ์ขั้นต้นแล้ว เรื่องนี้ทำให้ในใจของหลิ่วหมิงรู้สึกประหลาดใจแกมายินดี แต่บนใบหน้ากลับไม่ได้เผยสีหน้าผิดปกติออกมา แต่ความคิดในใจกลับปั่นป่วนพลุ่งพล่าน ส่วนเจ้าเชียนอิงที่อยู่ด้านข้างนั้น เห็นได้ชัดว่าถูกการต่อสู้อันดุเดือดเบื้องหน้าดึงดูดความสนใจเอาไว้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความตื่นเต้นหรืออย่างไร ใบหน้าที่เดิมทีค่อนข้างซีดขาวจึงแดงเรื่อขึ้นเล็กน้อย ในเวลานี้เองกลางอากาศด้านนอกเกาะน้อยทรงกลม สายตาของเกาเหอเหยียนกำลังสำรวจมองเบื้องล่างอย่างช้าๆ ทันใดนั้นพลันเงยศีรษะขึ้นมามองผู้เฒ่าเกาเหว่าที่อยู่ไม่ไกล ริมฝีปากของเกาเหอเหยียนขยับเล็กน้อยชั่วขณะหนึ่ง ผู้เฒ่าเกาเหว่าเผยสีหน้ารับรู้ ประกายดูร้ายฉายวาบขึ้นในดวงตาพลางยกมือข้างหนึ่งขึ้น ประกายแสงสีน้ำเงินผืนใหญ่เกี่ยวกระวัดขึ้นบนนิ้วทั้งห้า หอกแสงสีน้ำเงินที่มีความหนาเท่าชามห้าสายพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับประกายแสงสว่างเจิดจ้า และพุ่งโจมตีใส่ม่านแสงสีดำบนเกาะน้อยในพริบตา ปรากฏว่าหอกแสงสีน้ำเงินทั้งห้านี้จมหายไปในม่านแสงสีดำ ราวกับวัวโคลนจมสู่ทะเล และหายไปอย่างไร้ร่องรอยโดยไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอันใดแม้แต่น้อย แต่ครู่ต่อมาฉากที่น่าตื่นตะลึงพลันปรากฏขึ้น พื้นผิวของม่านแสงสีดำเริ่มปรากฏประกายแสงสีน้ำเงินจุดเล็กๆขึ้นมา และแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์ ภายในเวลา 2-3 ลมหายใจ ม่านแสงสีดำทั้งหมดก็ถูกย้อมเป็นสีฟ้าอ่อน ได้ยินเสียงครักดังขึ้นคราหนึ่ง ม่านแสงสีดำทั้งหมดพลันแตกกระจายเป็นเสียงราวกับกระจก กลายเป็นจุดแสงสีน้ำเงินสลายหายไป เมื่อปราศจากม่านแสงคุ้มกัน เกาะน้อยทั้งหมดก็ปรากฏสู่สายตาของพวกเกาเหอเยียน ในขณะที่มนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ทั้ง6ที่อยู่โดยรอบมีสีหน้ายินดี และเตรียมจะพุ่งร่างลงไป จระเข้ยักษ์ที่เดิมทีนอนหมอบนิ่งอยู่ พลันกระพือปีกเนื้อที่อยู่ด้านหลังของมันและโผบินขึ้นไป กระแสพายุรุนแรงสีเขียวขุมหนึ่งแผ่พุ่งออกมาจากปีกของมัน คนทั้งหกพลันถูกพลังมหาศาลพัดกระเด็นออกไปโดยไม่ทันตั้งตัว ในเวลาเดียวกัน จระเข้ยักษ์ก็อ้าปากกว้าง ปลดปล่อยคลื่นเสียงทุ้มต่ำขุมหนึ่งออกมาอย่างไร้ซุ้มเสียง ซึ่งแผ่กระจายออกไปเป็นระลอกคลื่นวงกลมทั่วทุกทิศทาง เสียงคำรามทุ้มต่ำที่สั่นสะเทือนฟ้าดินพลันดังออกมาจากแม่น้ำยมโลกที่อยู่รอบบริเวณ จากนั้นก็ได้ยินเสียงฟุบๆดังขึ้นติดต่อกัน เงาร่างขนาด 7-8 จ้างจำนวนหลายร้อยร่างพุ่งออกมาจากแม่น้ำยมโลกในทั่วทุกทิศทาง ที่แท้เป็นจระเข้ตัวเล็กที่มีเกล็ดสีดำทั่วร่างและมีปีกเนื้ออยู่บนหลังเช่นเดียวกัน ทันทีที่จระเข้ตัวเล็กเหล่านี้ปรากฏออกมา พวกมันก็วิ่งพล่านไปทุกทิศทุกทางอย่างบ้าคลั่งในทันใด และอ้าปากพ่นกระแสน้ำสีดำออกมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนเฟยเอ๋อในขณะนี้ก็ได้กลายเป็นร่างแยกเก้าร่างเช่นกัน เส้นผมยาวสีเขียวของมันแผ่กระจายไปทั่วท้องฟ้า ปะปนไปกับจระเข้บินที่มีอยู่เต็มท้องฟ้า และพุ่งร่างเข้าหามนุษย์ปีศาจทั้งหกอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้มนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ทั้งหกที่เพิ่งตั้งหลักทรงตัวได้ แน่นอนว่าย่อมเปลี่ยนทิศทางการโจมตี โดยมุ่งเป้าไปที่จระเข้ตัวเล็กและกระโหลกบินที่กำลังพุ่งเข้ามาเหล่านี้แทน ระดับการบำเพ็ญเพียรของจระเข้ตัวเล็กเหล่านี้ส่วนใหญ่เพียงอยู่ในระดับผลึกเท่านั้น ดังนั้นพวกมันจึงไม่สามารถต้านทานการโจมตีของมนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ได้ ชั่วขณะหนึ่งก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังขึ้นทั่วทุกหนแห่ง ซากศพจระเข้บินตัวเล็กจำนวนมากร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า อย่างไรก็ตามภายใต้การคุ้มครองของจระเข้บินเหล่านี้ ทำให้กะโหลกบินโจมตีได้สำเร็จอยู่บ่อยครั้ง ภายใต้การโจมตีอย่างไม่ย่อท้อ ทำให้มนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์เหล่านี้ต่างได้รับบาดเจ็บกันเล็กน้อย เมื่อผู้เฒ่ากะเหว่าที่อยู่กลางอากาศเห็นสถานการณ์เช่นนี้ ก็มีสีหน้าเย็นชาและร่ายเวทพึมพำบางอย่าง จากนั้นก็สะบัดสองมือออกไปในความว่างเปล่า ประกายแสงสีน้ำเงินรอบกายเปล่งแสงสว่างเจิดจ้า จิ้งจอกบินสีน้ำเงินมากมาย หมาป่าเพลิงและอีกาบินโผพุ่งออกมาพร้อมกับเปลวเพลิงสีน้ำเงินปั่นป่วนพลุ่งพล่าน ทั้งหมดต่างพุ่งเข้าหาจระเข้ยักษ์ที่อยู่ด้านล่างอย่างมืดฟ้ามัวดิน จระเข้ยักษ์กลับไม่สนใจการโจมตีเหล่านี้แม้แต่น้อย ยังคงอ้าปากปลดปล่อยคลื่นเสียงต่อไป จระเข้บินตัวเล็กมากมายยังคงบินออกมาจากแม่น้ำยมโลกอย่างต่อเนื่อง และพุ่งเข้าโจมตีใส่มนุษย์ปีศาจทั้งหกโดยพร้อมเพรียงกัน ทันใดนั้นก็มีเสียงระเบิดดังกึกก้อง รัศมีสีน้ำเงินผืนใหญ่ระเบิดออกมาจากด้านหลังของจระเข้ยักษ์ แต่เนื่องจากผิวหนังของจระเข้หยาบหนาแข็งแกร่งอยู่แล้วโดยธรรมชาติ เมื่อการโจมตีเหล่านี้ตกลงบนร่างของจระเข้ยักษ์ แม้ทำให้มันดูเหมือนมีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดในพริบตา แต่กลับไม่ได้รับบาดเจ็บอันใดแม้แต่น้อย ทั้งสองฝ่ายตกอยู่ในภาวะชะงักงันชั่วขณะหนึ่ง ในเวลานี้เอง พลันมีเสียงหอนของหมาป่าดังก้องกังวานขึ้นมา ที่แท้เป็นหมาป่าอเวจีสามเสียนตัวนั้นที่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไป มันอ้าปากทั้งสามขึ้นพร้อมกันและเปล่งเสียงร้องคำรามออกมา เสาเพลิงสีดำสามสายพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และเกี่ยวพันร้อยรัดกันกลางอากาศ กลายเป็นเสาเพลิงยักษ์ที่ปกคลุมด้วยปราณหยินสายหนึ่ง พุ่งเข้าหาเกาเหอเหยียนที่อยู่กลางอากาศอย่างรวดเร็ว ทุกที่ที่เสาเพลิงหยินพุ่งผ่านไป ผลึกน้ำแข็งสีดำมากมายก็ตกลงมาจากท้องฟ้าเป็นทาง จบตอน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปหน่อยค่ะ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ